จากมกห้าสี่ศูนย์นะครับที่มีการอ้างถัง การบรรจุก๊าซนะครับให้เป็นไปตามมกสามห้าเก้าเพราะฉะนั้น ก็อยากจะมา ส่งเสริมแล้วก็บรรยายเกี่ยวกับตัวมกสามห้าเก้านะครับว่ามกสามห้าเก้าดีอย่างไรนะครับมีวัตถุประสงค์อย่างไรมีข้อกำหนดอย่างไร เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจกับการใช้ถังก๊าซนั้นๆได้นะครับเพราะเนื่องจาก ออกซิเจนทางการแพทย์เนี่ยถ้าเรา เราอัดเราอัดก๊าซเนี่ยเราอัดก๊าซที่ความดันอยู่ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบบาร์นะฮะถือว่าสูงสูงมากนะครับถ้าเกิด ไม่เจอถังไม่ปลอดภัยใช้ถังไม่ปลอดภัยนะครับก็เกิดอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้อันนี้เราก็เลยจะสร้างความตระหนักให้เกี่ยวกับว่าว่ามาตรฐานถ้าถังที่ได้มาตรฐานแล้ว มันดีอย่างไรนะครับขออนุญาตเข้าสู่ในส่วนของมกสามห้าเก้าก่อนเล่มหนึ่งและเล่มสองนะครับเป็นเรื่องของถัง ที่ ขออนุญาตนะครับ ทางทางทางบ้านได้ยินเสียงไหมครับ ครับ นะครับขออนุญาตในส่วนของถังสามห้าเก้าเล่มหนึ่งนะฮะถังสามห้าเก้าเล่มหนึ่งเนี่ยเขาดูอะไรนะครับเป็น scope ขออนุญาต scope ก่อนตามกฎหมายเล่มนี้นะ scope เนี่ยจะอยู่ถังอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ลิตรจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับแล้วก็ มีเกณฑ์ความต้านแรงดึงที่ไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมกะพาสคาลนะครับแต่ถ้าส่วนของเล่มสองเนี่ยจะเป็น High Pressure กว่าก็คือว่าเป็น ถังที่มีความดันบรรจุนะครับอยู่ความความต้านแรงดึงอยู่ที่มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมกะพาสคาลนะครับ แล้วทีนี้ ในส่วนของถังถ้าพูดถึงหรือ scope ถังที่เราจะมาใช้กับถังออกซิเจนเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ความดันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ในความดันใช้งานนะฮะในส่วนของความดันทดสอบจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ บาร์ นะครับมาตรฐานนี้ดูอะไรนะครับ มาตรฐานจะมีเกณฑ์ควบคุมนะครับในส่วนแรกก็คือเรื่องของควบคุมวัสดุ มีเรื่องควบคุมองค์ประกอบทางเคมี มี ควบคุมกระบวนการทางความร้อนควบคุมเรื่องของกระบวนการ เรื่องของความเข้ากันได้ถังกับตัวเนื้อก๊าซนะครับ ขออนุญาตเข้าเข้าในส่วนของ ของตัวองค์ประกอบทางเคมีนะครับองค์ประกอบทางเคมีเนี่ย เล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับทำไมถึงมีความจำเป็นเพราะว่าองค์ประกอบทางเคมีเนี่ยมีส่วนสำคัญในเรื่องของ คุณสมบัติของตัวเนื้อเหล็กนะครับตัว เหล็กที่จะมาทำเป็นถังนะครับ ส่วนประกอบสำคัญจริงๆก็คือจะเป็นเรื่องของคาร์บอนนะครับ คาร์บอนจะช่วยทำให้เหล็กเนี่ยเป็นที่ทราบกันว่าเหล็กแข็งขึ้นนะครับ เป็นส่วนของซิลิคอนและแมงกานีส ซิลิคอนก็จะทำให้เกิดการ ทนต่อการกัดกร่อนนะครับ แมงกานีสก็จะทนต่อการสึกหรอนะครับ เพราะฉะนั้นสามตัวนี้เป็นเกณฑ์การควบคุมของ สารเคมีที่องค์ประกอบทางเคมีที่อยู่ในตัววัสดุนะครับ แต่เป็นการควบคุมในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับ แต่จะมีสารเคมีจำพวกที่เป็นจำพวกจำกัดปริมาณ ก็คือมีห้ามเกินหรือห้ามห้ามมากกว่าเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นซัลเฟอร์หรือฟอสฟอรัส สองตัวนี้มันจะทำให้ตัวเหล็กนะครับ มีเกิด การแข็งเปราะนะครับ แล้วก็หักง่ายนะครับ ตัวนี้จะมีการระบุไว้ว่า เปอร์เซ็นต์ต้องไม่เกิน เปอร์เซ็นต์โดยมวลต้องไม่เกินเท่าไหร่นะครับ กระบวนการถัดไปก็จะเป็นกระบวนการที่ ให้เป็นกระบวนการ <coughs> ชุบแข็ง กระบวนการทางความร้อนนะครับ ชุบแข็งแล้วก็อบอ่อน กระบวนการพวกนี้สร้างนะครับ ถ้าถ้าผมลงลึกนิดนึงวันนี้เรามีทั้งทั้งผู้ฟังที่เป็นผู้ใช้นะครับ เป็นผู้ใช้งานก๊าซออกซิเจนทั่วไป แล้วก็ผู้บรรจุนะครับ ขออนุญาต นำเสนอว่าในกระบวนการทางเคมีกระบวนการทางความร้อนเนี่ย <coughs> ถ้าเรา ให้กระบวนการทางความร้อน มันก็จะสร้าง ให้เหล็กนะครับ มีคุณสมบัติหรือคุณสมบัติที่มีความแข็งทนต่อแรงดันได้นะครับ การชุบแข็งของเขาเนี่ยก็จะไปชุบอยู่ที่ประมาณเส้น เอ ซี สาม นะครับ แล้วก็อบอ่อนอยู่ที่เส้น เอ ซี หนึ่ง เพราะฉะนั้นในในในแต่ละเส้นของ เอ ซี หนึ่ง เอ ซี สาม เนี่ยค่าความอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ ก็คืออยู่กับองค์ประกอบทางเคมี อันนี้เราก็ control นะฮะควบคุมนะครับ ว่าเป็นข้อกำหนดทางทางความร้อนที่ ผู้ผลิตถังจะต้องมีนะครับ อันนี้เป็นที่ทราบกันนะครับ ส่วน การความเข้ากันได้ของตัวเนื้อก๊าซนะครับ เราก็จะไปใช้มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่ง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 สี่ขีดหนึ่ง นะครับ ก็เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับข้อกำหนดด้านความเข้ากันได้โดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็จะสร้างความมั่นใจเกี่ยวกับตัววัสดุของ วัสดุที่จะมาทำถังนะครับเบื้องต้น เมื่อเราทราบวัสดุแล้ว พอผู้ผลิตจะออกแบบตัวถังนะครับ มีข้อกำหนดอะไรบ้างที่จะต้องมาออกแบบตัวถังนะครับ ก็เช่นก็คือค่าความต้านแรงดึงของตัววัสดุที่นำมานะครับ ค่าความต้านแรงดึงของวัสดุนั้นๆ ก็อย่างที่กล่าวมาก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทางเคมีกระบวนการทางความร้อนนะครับ แล้วก็ใช้ค่าความต้านแรงดึงนั้นที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเป็นค่าตั้งต้นในการออกแบบ นะครับ และหลังจากนั้นพอเราทราบทราบวัสดุแล้วล่ะ เราก็จะดูว่าความดันในการออกแบบของเราอยู่ที่เท่าไหร่ โดยปกติแล้วค่าความดันในการออกแบบเนี่ย ถ้าถังออกซิเจนอันนี้ผมขออนุญาตเข้าสู่ถังออกซิเจนก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบเป็นความดันที่ทดสอบนะครับโทษทีในส่วนสไลด์นี่เป็นค่าความดันการใช้งาน ต้องเป็นค่าความดันในการออกแบบนะครับค่าความดันในการออกแบบเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าความดันสูงสุดระเบิด นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะให้ให้เห็นเนี่ยคืออะไรก็คืออย่างข้อแรกที่ก็เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือเป็นช่วงของ safety factor ที่ประเด็นแรกคือความความความต้านแรงดึงที่ออกแบบ safety factor เราก็มีแล้วนะครับในส่วนของค่าความดันในออกแบบแล้วก็มีค่าความดันในการทดสอบสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น safety factor ก็จะมีมีมีในส่วนนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เราก็จะนำไปสู่ของในเรื่องของการหา ความหนาของถังที่จะไป ทำการออกแบบและผลิตนะครับ ส่วนสุดท้ายเราก็ต้องมาดูเรื่องของขนาดของถังปริมาตรของถังว่าเราจะใช้เส้นผ่าศูนย์กลางถังเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสามปัจจัยนี้เป็นสามปัจจัยที่มี safety factor อยู่ในตัว สมการที่จะนำไปออกแบบเพราะฉะนั้น ถ้าถังที่ได้มาตรฐานนะครับอันนี้ก็จะส่งเสริมในในประเด็นนี้ว่า ให้ให้เห็นว่าถังที่เราผลิต นะครับเป็นไปตามมาตรฐานค่า safety factor จะเยอะมากนะครับและความดันการใช้งานเนี่ยความดันทดสอบเราอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแต่ความดันการใช้งานออกซิเจนจริงเราอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนั้นเห็นไหมฮะถ้าเกิดเราใช้ถังที่มีมาตรฐานก็จะเกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็วางวางใจได้ในเรื่องของการใช้งาน นะครับ อันนี้ในส่วนของถังใหม่นะครับก็จะเป็นไปตามสามห้าเก้าแล้วก็เล่มหนึ่งเล่มสองนะครับ แต่เมื่อถังนำถูกไปใช้งานแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของการนำกลับมาบรรจุซ้ำนะครับแล้วก็เมื่อครบห้าปี เราก็ต้องมีการตรวจสอบเพราะฉะนั้นก็จะถูกไปอ้างอิงในเรื่องของตัวมาตรฐานสามห้าแปด สามห้าแปดนี่พูดถึงอะไรก็จะเป็นพูดถึงมาตรฐานเกี่ยวกับ การใช้และการซ่อมบำรุง นะครับข้อกำหนดในมาในมาตรฐานถังสามห้าแปดเนี่ย ก็จะระบุในเรื่องของหน่วยตรวจสอบนะครับ ระบุอะไรบ้างสำหรับหน่วยตรวจสอบก็คือจะมีบุคลากรนะครับสถานที่และอุปกรณ์บุคลากรเนี่ย ก็อย่างที่ทางผู้แทนกรมโรงงานนะครับได้อธิบายไปว่าก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นกฎหมายนะครับเกี่ยวกับบุคลากรนะครับ ดังนั้นบุคลากรในส่วนของสามห้าแปดดูอะไรนะครับผมขอลงลงไป ในรายละเอียดนิดนึงนะครับว่า บุคลากรเนี่ย ข้อกำหนดของเขาคุณจะต้องมีความรู้นะครับมีความสามารถการมีความรู้ความสามารถคุณก็ต้องมีเรื่องของการเทรนนิ่งนะครับการเรียนรู้นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานสองปีนะครับอันนี้เป็นข้อกำหนดตามสามห้าหก แล้วก็ ทางบุคลากรที่จะมาบรรจุหรือซ่อมบำรุงก๊าซได้เนี่ยเราต้องมีความรู้ทางด้านความปลอดภัยด้วย ไม่ไม่ใช่ว่า บุคคลใดก็นำมาทำงานได้เลยอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจาก บุคลากรก๊าซที่เป็นก๊าซไวไฟก็ดีก๊าซที่เป็น ก๊าซออกซิเจนมันช่วยให้ติดไฟก็ดีเนี่ยอันตรล้วนแต่อันตรายทั้งสิ้นเพราะต้องมีเรื่องของความดันความร้อนนะครับพร้อมที่จะระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราสร้างความตระหนักนะครับเราไม่ได้สร้างความตระหนก นะครับให้ให้ ให้ผู้ใช้แล้วก็ผู้บรรจุก๊าซหรือผู้ผลิตต่างๆเน้นในเรื่องของตัวบุคลากรแล้วก็ เรื่องมาตรฐานที่เกี่ยวข้องนะครับสถานที่สถานที่ดูยังไงเพราะฉะนั้นเราทราบแล้วนะครับว่าก๊าซที่เรายุ่งเนี่ยมีเรื่องของความดันมีโอกาสลีกมีโอกาสรั่วนะครับนั้นสถานที่มันก็ต้องมีการระบายความร้อนที่ดีเออโทษทีครับระบายอากาศที่ดีนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้อยู่ในสถานที่ก็ต้องอ่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่เกิด ประกายไฟหรือเกิดประกายไฟได้น้อยที่สุดนะครับก็ไปใช้ห่างๆเลยในบริเวณที่บรรจุก๊าซก็ต้องไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำให้เกิดประกายไฟ นะครับหน่วยตรวจสอบต้องมีอุปกรณ์อุปกรณ์ในที่นี้นี้คืออะไรอุปกรณ์ในด้านการตรวจพินิจ นะครับอุปกรณ์ในการช่วยเรื่องของการยกถังการเทถังการถอดวาล์วนะครับให้เกิดความปลอดภัย นะแล้วก็รวมถึงเรื่องอุปกรณ์การวัดนะครับ อุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสภาพนะครับมีการคาลิเบตนะครับทุกประจำทุกหนึ่งปีมีการสอบเทียบนะฮะถ้าเป็นเครื่องมือวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้หน่วยตรวจสอบที่มีคุณภาพแล้วหลังจากนั้นในเกณฑ์ของการบรรจุหรือการใช้งานถังนะครับ เมื่อถังเนี่ย เมื่อเมื่อถังนำนำถูกใช้งานนะครับทุกห้าปีแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการตรวจสอบ นะครับเพราะฉะนั้นในคอถังเดี๋ยว section สุดท้ายผมผมจะให้ให้ให้ดูตรงเรื่องเครื่องหมายและฉลากในส่วนของ ถังนะครับว่าเราจะดู สังเกตอย่างไรนะครับ นั้นเป็นเป็นถังที่ต้องตรวจสอบทุกห้าปี แต่ถ้าถังที่ไม่ทราบประวัติการใช้งานเนี่ยตรวจสอบเลยนะฮะไม่ต้องรอทุกห้าปี ถ้าเกิดถังได้มาจากที่ไหนไม่รู้เราก็ตรวจสอบเลยนะครับ เกณฑ์เขาบอกว่าอะไรก็คือมวลเปล่านะครับต้องไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้า ของถังเดิมเอ้ยเรารู้ได้ยังไง เราก็ชั่งนะครับพอชั่งเสร็จเราก็เทียบกับ เครื่องหมายและฉลาก ที่ระบุของคอถังก็จะมีเรื่องระบุของน้ำหนักถังในเริ่มเริ่มต้นนะฮะน้ำหนักถังเปล่า หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการตรวจ พินิจนะครับตรวจพินิจทั้งภายในภายนอกนะครับเป็นเรื่องของการ หาปริมาตรการขยายตัวนะครับเป็นเกณฑ์ปริมาตรการขยายตัวที่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ดูยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบ เชิง hydraulic test แล้วก็จะ อัดน้ำภายใต้ความดันนะครับดูปริมาตรอัตราปริมาตรการขยายตัวเทียบกับปริมาตรสูงสุด เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นั้น ต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือดูดูความดูตัว ตัวถังนะครับว่ายังคงมีสภาพความเป็นถังและมีช่วง elastic ให้ให้เกิด ให้เกิดการใช้งานได้อยู่นะครับถ้าถังหมดสภาพไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมี case study นะครับในส่วนของอาจจะเป็นภาคเช้าปลายๆแล้วก็ภาคบ่ายด้วยนะฮะว่า ถ้ามันแตกแล้วสภาพเป็นยังไงนะครับ ถังที่ดีเนี่ยถ้าแตกหรือมีการทดสอบเขาเรียกว่าทดสอบ burst test นะครับ จะต้องมีรอยแตกที่เป็นไปตามมาตรฐานก็คือรอยแตกแนวยาวนะครับจะต้องไม่เป็นรอยรอยแตกแนวขวางของของตัวถัง อันนี้ก็เป็นข้อสังเกต เชิงเชิงลึกนะครับว่า แต่ผู้ใช้นี่ก็อาจจะยังไม่ถึงนะครับผู้ใช้เราจะสังเกตในส่วนของเครื่องหมายและฉลากการตรวจสอบโดยหน่วยงานนะครับ เพราะฉะนั้น ถัดมานะครับในหน่วยตรวจสอบเนี่ยการตรวจสอบเนี่ยมีการตรวจสอบอะไรบ้างนะครับในส่วนของการตรวจสอบก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบพินิจเป็นหลักนะครับทั้งภายในภายนอก พินิจดูอะไรฮะพินิจก็อย่างเช่นดูเรื่องของบวมถังบวมถังยุบนะฮะรอยร้าว การกัดกร่อนจากก้นถังลักษณะนี้นะครับ ที่เน้นเลยสำหรับผู้ใช้ก็จะเป็นเรื่องของ เครื่องหมายนะฮะเครื่องหมายที่คอถัง บางทีจะมีเครื่องหมายปลอม นะครับเครื่องหมายที่ ถูกตอกเพิ่มหรือเครื่องหมายที่ถูกแก้ไขอันนี้ตั้งสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าอาจจะถูกการมีการแก้ไข งั้นตั้งตั้งสันนิษฐานย้อนกลับไปว่าถังนั้นน่ะควรที่จะ นำไปตรวจสอบก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตให้เกิดความปลอดภัยนะครับ นั้นถัดมานะครับ อันนี้เรารู้แล้วเกี่ยวกับตัวถังที่เป็นข้อกำหนดในส่วนของถัง และเมื่อนำไปใช้งานก็จะเป็นถัง สามห้า สามห้าแปด นะครับ เป็นข้อกำหนดของการตรวจสอบนะครับ ถัดไปจะเป็นมาตรฐานถังที่ จะ ใช้นะครับ จะใช้ในในมาตรฐานตัว สามห้า สาม สามสี่ศูนย์ นะครับ ออกซิเจนทางการแพทย์ตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานเกี่ยวกับถังอลูมิเนียม วิธีการเหมือนกันเลยฮะ วิธีการตรวจสอบถังในในในประเด็นนี้เราก็จะดูในเรื่องของการควบคุมวัสดุทางเคมีนะครับ การออกแบบนะครับ การออกแบบถังก็จะเป็นไปอย่างที่กล่าวมาใน สามห้าเก้า นะครับ ก็จะ ทำให้มั่นใจนะครับว่าถังอลูมิเนียมเนี่ย สามารถที่จะนำมาใช้งานได้นะครับ ในในส่วนของถัง จริงๆแล้วเทคโนโลยีตอนนี้ไปไกลนะฮะ ถังดีๆที่ผ่านมาตรฐานเนี่ยก็มีคุณสมบัติที่เทียบเท่ากับ พอๆกับเหล็กเลยนะฮะ เหล็กกล้าเลยนะครับ ครับ
คุณทวัยพรคะขออนุญาตเหลืออีกห้านาทีค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ก็ไปสไลด์สุดท้ายแล้วนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของ ข้อสังเกตในเรื่องของ การใช้งานถังนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ อ่า ขออนุญาตสไลด์ถัดไปเลยนะครับ ครับ เป็นเรื่องของสัญลักษณ์ที่อยู่ในตัวถัง อันนี้ผมให้ไว้ในเชิงกฎหมายเลยนะฮะ ว่า มี ตัวไหนบ้างที่เป็น mandatory หรือเป็นภาคบังคับที่ผู้ผลิตหรือผู้ตรวจสอบนะครับ จะต้องถูกระบุเอาไว้ ผมให้ไว้เป็นตัวดำ จริงๆแล้วการ การระบุของเขามี ยี่สิบแปด รายการ รายการที่เป็นตัวดำนะครับ จะเป็น mandatory หรือเป็นภาคบังคับที่จะต้องระบุอยู่ในตัวถัง ก็คือมาตรฐานที่ใช้เกี่ยวกับตัวถังเนี่ย เป็น เป็น เป็นไปตามอะไร เป็นไปตาม สามห้าแปด เป็นไปตาม ไอ เอส โอ นะครับ ประเทศที่ผลิตนะฮะ การระบุ ผู้ผลิตนะครับ serial number นะครับ แล้วก็เรื่องของก๊าซที่นำมาใช้ เป็นการระบุความเข้ากันได้ของก๊าซตัว ตัวเนื้อ เนื้อ เนื้อเหล็กตัวถังนะครับ แล้วก็ความดันทดสอบ เห็นไหม จะมีความดันทดสอบที่ระบุอยู่ แล้วก็มีความดันใช้งานนะครับ ลำดับที่ เจ็ด กับ สิบเจ็ด นะครับ อันนี้บังคับนะฮะ ในส่วนของ อ่า ลำดับที่ แปด ก็จะเป็นเรื่องของการลงสัญลักษณ์การตรวจสอบ นะครับ พอ เราตรวจสอบแล้วเราก็จะระบุวัน วันที่นะครับ ในลำดับที่ เก้า เมื่อเราสังเกตวันที่การตรวจสอบครั้งแรก เมื่อครบ ห้า ปี คุณก็ต้องส่งตรวจสอบ ถ้าครบ ห้า ปีแล้วยังไม่ถูกตรวจสอบ เราไปดูที่ไหน ก็คือดูลำดับที่ ยี่สิบสอง ว่ามีการตรวจสอบตามคาบ หรือไม่นะครับ ถ้าครบ ห้า ปีแล้วยังไม่มีการตรวจสอบตามคาบ ก็แนะนำได้เลยว่าส่ง ให้ทางผู้ เจ้าของถังนั่นแหละครับเป็นผู้ส่งทดสอบนะครับ เพราะฉะนั้น ลำดับที่สิบก็จะมีเรื่องของระบุถังเปล่านะครับสิบสองเกลียวถังที่มีลักษณะของ ของเกลียวที่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าถ้าผมให้ ข้อสังเกตนะครับสำหรับผู้ใช้เราก็จะดูสังเกตในลำดับที่หก นะครับเราก็จะขอดูนิดนึงว่าถังเนี่ยเป็นถังที่ใช้กับ โอ ทู หรือเปล่านะครับการตรวจสอบครั้งแรกเมื่อไหร่นะครับความดันใช้งานถูกต้องหรือไม่นะครับเมื่อครบห้าปีแล้วมีลำดับที่ยี่สิบสองลงการตรวจสอบซ้ำหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะฝากไว้เพราะฉะนั้น ข้อสังเกตตรงนี้ก็อยากจะ ให้ทิ้งไว้เพื่อสร้างความมั่นใจกับการนำถังไปใช้งานนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับก็ ในการบรรยายนะตรงนี้ก็หากมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมามี ส่วนของ question ครับขอบคุณครับ ในส่วนของผมหมดเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอขอบพระ